สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม Big Ass Channel นะครับตะกี้อยู่ที่โบสถ์หลังใหญ่นะครับ ไปกราบหลวงพ่อ พระขาวที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ภรรยาผมก็ได้แก้บนถวายไข่ นะครับ ไข่ต้มนะครับ แล้วดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยนะครับ วันนี้ตอนนี้ก็ได้มากราบบูชาสักการะหลวงปู่ทิม อตฺตสนฺโตนะครับ ที่มณฑปแห่งนี้นะครับ ก็ขอพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ว่าหลวงปู่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผมเองและครอบครัวก็มีประสบการณ์ในการ เกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่ที่หลวงปู่เมตตาที่ได้บนบานอธิษฐานก็จะสำเร็จโดยง่ายนะครับ วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับนักขัตฤกษ์ก็จะมีประชาชนมากราบบูชาหลวงปู่ทิม อตฺตสนฺโตนะครับพระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดอยุธยานะครับบางบานตรงนี้ นะครับ ก็ ผู้ชายบังคับให้อุ้มมาพูดด้วยนะครับ ก็ขอเชิญนะครับผู้สาธารณชนแล้วก็ผู้ใจบุญนะ มาเที่ยวเดี๋ยวป้าพูดก่อน <laughs> ให้ป้าพูดก่อนดิ นะครับก็ วันหยุดดีๆอย่างนี้นะครับก็ มากราบไหว้บูชาสักการะ พระเกจิอาจารย์ขอพรให้สำเร็จทุกประการนะครับใกล้ๆกรุงเทพนี่เองอยุธยานะครับผม นะครับมาอยุธยาเที่ยวในตัวจังหวัดเรียบร้อยแล้วก็แวะอำเภอบางบานนะครับกับหลวงปู่ทิม อตฺตสนฺโตครับท่านจะได้ ความสุขความเจริญกลับไปครับ